สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้พ่อเฮงก็เดินทางมาที่ตลาดโศกหินขาวหรือว่าตลาดกลางดงนะครับมื้อนี้พ่อเฮงจะมาตามแนวทางของ แม่วาดนะครับ ตามแนวทางของแม่วาด เลขหางเดียวเลขมีที่มา เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมากับเขา78ตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับ งวดนี้แม่วาดเพิ่นได้แล้วนะครับ เพิ่นพร้อมแล้วที่สิเปิดแนวทางสิปล่อยแนวทางแอดมินก็เลยเดินทางมาที่ตลาดโศกหินขาวหรือว่าตลาดกลางดงนะครับอำเภอห้วยเม็กนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กห่างจากอำเภอห้วยเม็กสิไปทางอำเภอยางตลาดประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปหาแม่วาดกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับผม
แนวทางของแม่วาดนนทิยากับทีมงานเป็นสะพานบุญให้คลิปแรก78หางเดียวนะคะ เลขมีที่มานะคะ FC เพิ่นก็อยากได้ชุดเต็มเฮาก็มาตามโค้งสุดท้ายให้ชุดเต็มก็คือคลิปที่2นะคะ เลขจะมีหลายโตแต่ว่าให้ซื้อบนซื้อล่างตรงๆไม่ต้องกลับหนึ่งในนั้นก็มี78นะคะ แต่ว่าเลขความฝันเพิ่นเป็น563นะคะก็เข้าทั้งสองคลิปเด้อค่ะ78ทางช่องเฮา FC ก็มีแต่คนดีมีน้ำใจมอบน้ำใจมาให้แม่วาดนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบแรกของงวดนี้นะคะ แต่ว่าแนวทางของแม่วาดนี่เข้ามา3งวดซ้อนนะคะ จะให้ลุงเฮงเป็นคนอ่านลุงเฮงเสียงดังฟังชัดนนทิยาเสียงไม่ค่อยดังนนทิยาเรียนน้อยนะคะ โอเคค่ะ
โอ้มันเกี่ยวอย่างกับเลี้ยงหน่อยเนาะบัดนี้เนาะเสียงนี่เนาะ คนเว้าแห้งก็เว้าแห้งตัวคนสวย นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ผมที่แบ่งปันน้ำใจมาให้กับแม่วาดนะครับ คนที่นำแนวทาง มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจนพี่น้องได้โชคดีนะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ก็แสดงน้ำใจ ที่ดีต่อกันนะครับ ความมีน้ำใจต่อกันนะครับก็สิเริ่มเลยนะครับ ผม
FC ลุงเฮง
FC ที่ผ่านมาทางบัญชีของพ่อเฮงด้วยเด้อนะครับ
ของน้ารวยด้วย
ผ่านมาทาง ของพ่อเฮงก็จะมีคุณ ประยูนนะครับ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ300 บาท คุณนิสากร หงจันทร์นะครับ หรือแม่เตาะนะครับ ก็อีก200 บาท คุณอารยา300 บาทนะครับ คุณสุทัศน์ อำเภอบ้านเข้านะครับ300 บาท แม่สว่างปัทมดิลก500 บาทนะครับ
น้ารวย
ครับ มีคุณบุญญารัศมีนะครับฝากมาให้แม่วาด400 บาทครับ
คุณบุญญารัศมีใช่ไหมครับ ครับผม
รวมเป็นเงิน
รวมเป็นเงินทั้งหมด ทั้งสิ้นนะครับ ที่ เราต้องรวม 5,000 นี้ครับ ต้องรวม
รวมก่อน
ก็จะเป็นเงินทั้งหมด
3,000ยังไง
34,800 บาทนะครับ 34,800 บาทนะครับ 34,800 บาทนะครับ
เรามาร่วมของลุงเฮงกับของนารวยเข้าไป มันจะเป็น20,000เอ้ย
มันถูกแล้วครับ
ของอันนี้มันของนนทิยาด้วยค่ะ 38,000 32,800แล้วมาร่วมของลุงเฮงของนารวยเข้าไป มันจะเป็น
มันจะเป็น30,000
39,800 บาท3 บาทหรือ2ต้องเป็น3เลยนะ
สาม
เขียนสอง
ลุงเฮงเขียนผิดเนาะ
เขียนสอง
ผิด
มังหันนี่เรื่องว่าแม่วาดเบิกไปก่อน5,000นะคะก็เลยงงกับสับสนกับตัวเลขนะคะ
ครับ แม่วาดเพิ่นเบิกไปก่อนแล้ว
เอายอดรวมทั้งหมด3ช่อง ยอดรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คุณลุง
เป็น 34,800 บาทนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ
ยอดรวมทั้งหมดเลยนะครับ
ยอดทั้งหมด
34,800 บาทครับ
34,800 บาททั้ง3ช่องนะคะบางหันนี่เรื่องมาเพิ่นเบิกไปหาพันมันก็เลยงงกับตัวเลขนะคะ ทั้งหมด 34,800 บาทนะคะ ถึงมือแม่วาดแล้วเด้อค่ะ ลุงเอาลงลุง ถึงมือแล้วนะคะแม่วาด
เอา
อวยพรให้ FC แน่มันมีเดี๋ยวค่ะ มันมีส่วนหนึ่งโอนเข้าบัญชีแม่วาดโดยตรงอวยพรพร้อมกันเลยค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดสิมาน่ะ
ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้องวดสิมาได้ละบ่เลข
ได้แล้ว
ว้ายว่าเป็นตาดีใจเด้อพี่น้อง
เอาได้ก็เอาเลยบ่
เอาเลยบ่
อันเดี๋ยวนะคะที่หนูติ๊กติ๊กไว้ที่ว่าเพิ่นทำบุญกับอาจารย์ อันก็เบอร์โทรบอกเพิ่นว่าได้รับเงินผ่านไปหลายนาทีแล้วอ่าน
แม่นี้แม่มันเที่ยงเพิ่น
เบิ่งลูกเนี่ย
อันเพิ่นอยากว่า
ลูกเพิ่งในนี่แล้วล่ะ
อ๋อแม่ของแม่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งลูกเพิ่นอยู่ใน
เพิ่นอยากเบิ่งการถ่ายทำครับ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เบิ่งได้ครับเบิ่งได้
คุณยายกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ คุณยายเดี๋ยวจังถามหลังไมค์นะคะ
เดี๋ยว
แม่ของแม่ว่าเพิ่นอยากคุยนำโตได้เลขบัดนี้
เนาะมานั่งจมหยัง
แม่บ่ได้จม
อยากเบิ่งแต่เบิ่งก็ว่า
เบิ่งหน้าจอ
โอเคหวัดดี
อ่ะให้ค่ารถ
คันมันสิคุยกันก็ต้องหันหน้ามาคนมันจะไป stop ได้ มัน
อันนั้นแห้ง
มันเอามา
ค่าเว้าหลายเนาะค่าเว้าหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อแม่
ทันคัน
ขอบคุณหลายๆเด้องวดสิมานี่ให้ได้เงินแสนเด้อ
ตอน เปิดกล้อง
ท่านเด
ตอนนี้ตัวเลขยังบ่นิ่งนะครับ เด้อ
รอโค้งสุดท้ายเนาะจัง
รอก็รอไป
ชุดเต็ม
ก็สิมาอีก
บ่ถึงอาทิตย์ดอกก็สิได้เนาะชุดเต็มนะคะ ผู้ใดมักชุดเต็มบางคนก็มักหางเดียวบางคนก็มักชุดเต็มรอนำกันเด้อค่ะเพิ่นว่ามันหลายโตนะคะเรารอชุดเต็มพร้อมกันนะคะขอให้โชคให้มานะคะ
รอฟังครับ สำหรับFC ที่เพิ่นก็อาจจะมีเข้ามาอีกเด้อแม่วาดเด้อ ตัวเลขบ่ทันได้นิ่งดอกก็ยังสิไปเรื่อยๆอยู่ นะครับ เอา
พ่อเถอะ เป็น
พอแล้วบ่
เพิ่นตอกอันนี้มันเลยบ่ดีมันเป็นคลิปบ่ดีเพิ่นตอกอีมะเร็งเป่งปัง
ม่วนพวด บ่ดีเดี๋ยวให้ เพิ่นเบิ่งกันแนวทางอีกจะเครือก่อน <laughs> ให้เพิ่นเบิ่งแนวทางอีกจะเครือก่อน
นี่เด้ออย่าลืม
ครับ นี่นะครับเด้อ950นะ50นะครับ ของแม่วาดรอบแรกนะครับ พี่น้องตามเบิ่งนะครับเด้อบาดนี้ก็ไปมาตามนะครับพี่น้องบ่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองค่ารถมาดอกแอดมินมาผู้เดียวก็ได้แต่ป่านนี้ก็ มันก็สิ้นเปลืองอยู่เด้อคันพี่น้องเดินทางมาเองนะครับ คนมาเป็นน้ำใจให้แม่วาดก็ยังดีกว่านะครับเราก็ต้อง
อัน เดี๋ยว หนูสิบอกเด้อ
ร่วมตั้งหมดอยู่นี่นะ
นี่เด้
ครับ
บักตูมบักตูมนี่เว้าก็เว้าได้มันไม่เป็นสิริ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง